กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกัน EP ที่ 13 แล้วนะคะ พี่วันนี้ก็ EP ที่ 13 แล้ว ฝากกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ช่องบารมีพระเครื่องด้วยนะคะพี่ วันนี้นะคะหนูมีพระมาให้พี่ๆเลือกชมทั้งหมด 10 องค์นะคะ พี่สวยๆงามๆทุกองค์ เป็นพระบ้านๆนะคะ เป็นพระเก่าเก็บสะสม ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรได้เลยนะพี่นะ หรือยกหูโทรหาหนูได้เลย 0992107401 สามารถแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรได้เลยนะคะพี่สำหรับใครที่เล่นไลน์ไม่เป็นสามารถแจ้งหนูได้เลยนะ เดี๋ยวหนูจดที่อยู่ลงสมุดไว้ แล้วก็เมมเบอร์พี่ๆไว้นะคะ ถ้าใครที่มีแอดไลน์นะคะ เดี๋ยวหนูจะส่งลิงก์ให้ทุกๆวันนะพี่ว่าหนูลง EP แล้ว ก็วันนี้มีหลาย ๆ พี่หลาย ๆ พี่ๆหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ก็โทรมาสอบถามหลวงพ่อเงิน เดี๋ยวหนูจะลงให้เลยละเรื่อยๆนะพี่นะ ฝากกดติดตาม คือหนูมีมาให้เลือกให้ชมทุกๆวันนะคะพี่ ตอนนี้นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางสำหรับลูกค้าใหม่ที่เขาเรียกว่าอยากสร้างเครดิตนะคะ ก็ถ้าพี่ให้ใจหนูก็ให้ใจ สั่งแล้วโอนโอเค แต่ถ้า CF ไปแล้ว ยกเลิกหรือ cancel อันนี้ก็หนูจะ discredit โดยการที่แบนเลยนะคะ พี่ไม่ให้สั่งแล้ว เพราะว่าเวลาที่เราส่งแล้วเก็บเงินปลายทาง ยิ่งยอดเยอะนะคะ พี่อย่าง 800 ถ้าพี่เอา 2 องค์ก็ 1,600 เก็บเงินปลายทาง 1,600 บาท หนูเสียค่าส่งบวกค่า COD ด้วยนะพี่นะ วันนี้นะคะหนูเปิดอยู่ที่ 10 องค์นะคะ ราคาไล่ตามขั้นบันไดเลยนะคะ1ถึง4องค์ละ 700 บาท บวกค่าส่งบ้านละ 50 PCF 1 2 3 4 5 6 องค์หนูคิดแค่ 50 บาทนะคะ พี่ค่าส่ง ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ที่องค์แรกนี่เลย ซูมให้ดูนะคะ เป็นพระรูปหล่อเป็นน่าจะเป็นพระโสธรนะคะ พี่เป็นองค์หล่อแบบนี้เลยนะคะ สวยมาก ด้านหลังนี้นะคะ ตอกแบบนี้ว่าเป็นตอหล่อ 80 ปีนะคะ พี่ องค์นี้นะคะหนูเปิดอยู่ที่ 700 บาทนะพี่ บวกค่าส่งอีก 50 บาท ถ้าเป็นทางของใครใครชอบนะคะพี่สามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์มาได้ที่ 0992107401 นะคะพี่ พร้อมส่งบอกเลยว่าใครไวใครได้นะคะ ด้านฐานเป็นอย่างนี้นะ มีโค้ดให้ด้วยนะพี่นะ อันนี้บอกเลยว่ามีโค้ดให้ด้วยนะ หนูจะไม่ได้ใช้กล้องนะคะ เน้นซูมให้ดูนะพี่ ประวัติศาสตร์ตำรวจนะ เป็นหลวงพ่อโสธรนะพี่สวยมากองค์นี้ เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ ถ้าเป็นทางของใครนะพี่สามารถทักหรือโทรมาหาหนูได้เลย ขอรูปภาพเพิ่มเติมแต่ว่าหนูพยายามที่จะซูมให้เห็นรายละเอียดมากที่สุดนะคะพี่สามารถดูได้เลย พระตรงปกทุกองค์นะคะ ได้รับถึงมือแน่นอนทุกท่านทุกคนนะคะพี่องค์นี้เปิดอยู่ที่700บาทนะคะ องค์แรกบวกค่าส่งอีก50องค์ที่2นะคะ แถวบนนะพี่หนูเปิดอยู่ที่700บาทนะคะ องค์ที่2นะคะ รูปร่างลักษณะเป็นอย่างนี้นะ น่าจะเป็นพระปิดตานะคะ พี่แต่หนูไม่รู้ว่าวัดไหนด้านหลังเป็นอย่างนี้นะพี่ เก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านไหนนะคะ ตามหาพระเก่าๆพระบ้านพระเก็บนะคะพระสะสมนะคะ ฝากกดติดตามช่องบารมีพระเครื่องนะคะ ถ้าพี่โทรมาเมมเบอร์หนูไว้ได้เลยว่าน้องโบบารมีพระเครื่องนะพี่บ้านหนูอยู่พิจิตรนะคะแม่ค้ามีตัวตนจริง 100% ส่งของจริง 100% ขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารีวิวให้ใต้คอมเมนต์นะคะ ใจชื้นมากๆเลยแล้วก็รู้สึกมีกำลังใจในการอัดคลิปทุกๆวันเลยนะคะ พี่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตาม200กว่าแล้วดีใจมากเลยนะคะ ไปกันต่อที่องค์ที่3นะพี่อันนี้เป็นจอบนะคะ แต่เป็นจอบลักษณะแบบนี้หนูไม่แน่ใจว่า หลวงพ่อเงินหรือเปล่า แต่คือสึกมาเลยนะพี่นะ แต่สวยมากเก่าๆเดิมๆเขาสึกหรือว่าเขาเป็นรูปลักษณะแบบนี้ก็ไม่รู้นะพี่นะเผื่อใครตามหาอยู่นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะพี่ เผื่อใครตามหาอยู่นะคะ อันนี้เป็นจอบลักษณะแบบนี้เลย ราคาหนูลงไว้ให้แล้วนะคะ องค์ละ700บาท นี่ให้ดูใกล้ๆ สวยนะคะพี่ องค์ต่อไปนะคะ องค์ที่4ค่ะ เป็นรูปแบบนี้ อันนี้หลวงพ่ออะไรนะ <laughs> เผื่อเป็นหน้าของใครนะ หนูไม่แน่ใจ พี่ลองหนูซูมให้ดูใกล้สุดแล้วนะพี่ ทางสามารถดูตำหนิได้เลย แต่พระหนูตรงปกแน่นอนค่ะพี่ เก็บเงินปลายทางก็ได้ โอนก็ได้ หนูได้ทั้งหมดเลยนะพี่นะ แต่ว่าเก็บเงินปลายทางขออย่างเดียวว่า ขอให้รับของหนูด้วย พี่แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของหนูให้ชัดเจนแค่นั้นเองนะพี่นะ นี่นะคะ องค์นี้ ถ้าเป็นทางของใครนะพี่สามารถทักมาได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะพี่เป็นแถวล่างแล้วนะ องค์ที่5ถึงองค์ที่7นะคะ ต่อไปนะคะพี่องค์ที่5ถึงองค์ที่7นะคะหนูเปิดอยู่ที่800 บาทค่ะ องค์ที่5นะคะองค์นี้เป็นเหรียญแบบนี้นะคะลักษณะ พระครู ยาน วิราชนะคะ วงเล็บคำว่าแดง เป็นเหรียญเงินนะคะพี่ อ๋อมันสะท้อนไฟเนาะ เดี๋ยวอันนี้ถ้าสนใจนะคะพี่เดี๋ยวหนูถ่ายรูปภาพเพิ่มเติมให้เพราะอันนี้มันสะท้อนกับโคมไฟนะคะ <coughs> ขออภัยด้วยนะคะพี่พอดี คันคอช่วงนี้ หนูอัดคลิปตอนกลางคืนแล้วลงไม่เกิน10 โมงเช้าของทุกวันนะพี่ไม่เกิน10 โมงเช้าทุกวัน เช้าสุดก็คือ8 โมง7 โมงพี่รอดูคลิปหนูได้เลยกดกระดิ่งไว้นะคะพี่องค์นี้นะคะหลวงพ่อแดง อันนี้เป็นเหรียญเงินนะพี่ ถ้าใครสนใจก็ทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ด้านหลังเป็นยันนะคะ องค์นี้เปิดอยู่ที่800 บาทค่ะพี่ไปต่อกันที่ นี่เลยค่ะ ที่ระลึก หลวงพ่อแดงเหมือนกันค่ะพี่อันนี้เป็นที่ระลึกรับราชการนะคะครบ30 ปี นายทหารนายตำรวจจปร.รุ่น12 ธันวา 252483นะคะพี่ อันนี้นี่ให้ดูใกล้ๆนี่เขามีลักษณะอย่างนี้อยู่ตรงนี้ด้วยนะพี่นะ ให้ดูเหรียญใกล้ๆเลยด้านหลังนะคะเป็นยันอย่างนี้นะพี่ องค์นี้นะคะหนูเปิดอยู่ที่800 บาทค่ะพี่เก็บเงินปลายทางบวกค่าส่งเพิ่ม50 บาทนะคะ สวยมากเลยนี่ เป็นอย่างนี้นะ องค์ต่อไปนะคะพี่หลวงพ่อคูณค่ะ องค์นี้องค์ที่7นะคะเปิดอยู่ที่800 บาทเช่นกันค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ นี่มีลักษณะ ข้างล่างด้านตรงนี้นะคะพี่ เป็นเหมือน ปั๊มหรือตอกสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งหลวงพ่อคูณนะคะพี่ <coughs> นั่งสมาธิ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะ วัดบ้านไร่ ด่านขุนทดรุ่นสร้างบารมี2519นะพี่นะ องค์นี้เปิดอยู่ที่800 บาทนะคะ บวกค่าส่งอีก50เป็น850 บาทนะพี่นะองค์ที่7นะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะพี่อันนี้มาแบบจัดเต็มเลยมีสายให้เลย <laughs> สายแบบนี้ เป็นพระพุทธชินราชพระบ้านเกิดเมืองนอนของหนูเองนะคะพี่ เปิดอยู่ที่900 บาทค่ะองค์ที่8ถึงองค์ที่10นะคะพี่ สวยมากมีกรอบให้เลยนะคะ นี่ เหมือนเขาตอกอะไรสักอย่างตรงนี้นะคะพี่เห็นไหม เป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่องค์นี้ ด้านหลังเป็นนี่เลย พระนเรศวรมหาราช มีกรอบมีสายพร้อมห้อยเลยนะคะพี่ ใครสนใจนะคะ สามารถโทรหรือแอดไลน์มาได้เลยที่ 0992107401 องค์นี้สวยมากเลยนะคะ เปิดอยู่ที่ 900 บาทค่ะพี่ ค่าส่ง 50 บาทเป็น 950 บาทนะคะ องค์ที่ 9 นะคะ หลวงพ่อกรวยค่ะพี่ อันนี้เลี่ยมมาแล้วด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ 900 บาทเช่นกันค่ะพี่ ค่าส่ง 50 บาท พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สวยๆคมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ให้ดู ซูมให้ดู ซูมสุดแล้ว หนูว่าหนูถนัดกับการซูมมากกว่า2กล้อง กล้องมันจะแบบมือสั่นนิดนึง หนูถนัดแบบนี้ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ แต่ว่าพยายามที่จะทำให้นิ่งแล้วก็ซูมให้ชัดที่สุด อันหลวงพ่อกรวยนะ หลวงพ่อกลวยนะคะ องค์นี้เปิดอยู่ที่ 900 นะคะพี่ องค์ต่อไปนะคะ องค์สุดท้ายองค์ที่ 10 แล้วนะพี่ ลักษณะรูปร่างเป็นแบบนี้นะคะ นี่หมุนให้ดูด้านหลัง ด้านข้าง ฐานค่ะพี่ <coughs> วันนี้มีมาให้ดู 10 องค์ค่ะพี่ พี่ๆท่านไหนนะคะ ถ้าสนใจพระ EP ที่ 13 EP นี้ EP ที่ 13 แล้วนะคะ มีให้เลือกชมทั้งหมด 10 องค์ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์มาที่ 0992107401 หรือโทร 0992107401 ได้ด้วยเหมือนกันนะคะพี่ หนูทำงานประจำนะคะ ถ้าใครที่จะขอดูภาพต้องขอบางครั้งอาจจะแบบ EP ปัจจุบัน EP ล่าสุดเนี่ยหนูถ่ายรูปเก็บไว้ แต่ถ้าเป็น EP 1 EP ที่ 2 EP ที่ 3 ถ้าจะขอรูปภาพเพิ่มเติมต้องรอหนูเลิกงาน ซึ่งช่วงนี้เลิกงานแบบ 2 ทุ่มได้เลยพี่ เพราะว่าหนูทำงานขนส่งนะพี่มันฟิกเวลากลับบ้านไม่ได้เลย ก็พยายามที่จะมาเต็มที่กับตรงนี้ ใช้เวลาช่วงที่หลังเลิกงานแล้ว มาอัดคลิป <coughs> หนูลงราคาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะพี่นะ ถ้าสนใจองค์ไหนสามารถโทรยกหูโทรหาน้องโบว์บารมีพระเครื่องได้เลยนะพี่ หนูจะส่งพัสดุให้ไม่เกิน 4 โมงของทุกๆวันนะพี่ จะแจ้งเลขพัสดุให้ถ้าใครมีไลน์แต่ถ้าไม่มีไลน์วันไหนไม่ได้โทรหา รอพนักงานโทรหาอีกทีนึงนะพี่นะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ